ขอเจริญสุขสวัสดีวันนี้ก็ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมวันที่เจ็ด เราก็อยู่กันที่ วัดพงศรีพรหม วัดนี้ก็กำลังจะจัด ปริวาสกรรมเนาะภายในวันที่สองแล้วก็ภายนอกวันที่สิบสอง ก็กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับที่ต้องการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน คนใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบ นั้นควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดา คืนวันสุขสันต์จริง ทรายจะแกร่งเพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าเพราะผ่านการลงมือทำ